ครอบครัวคุณปู่น่ารักทุกคน คุณปู่ไพวงษ์น่ารักเสมอไม่ลืมน้องปีใหม่ แฟนๆต่างคอมเมนต์แห่ชื่นชม หลังคุณปู่ไพวงษ์เปิดภาพ แม่แอฟทักษอรพาน้องปีใหม่ ไปหาคุณปู่ไพวงษ์พร้อมร่วมรับประทานอาหารและช้อปปิ้งน่ารักสุดๆ โดยล่าสุด สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อินสตาแกรมของคุณปู่ไพวงษ์เปิดภาพ ครอบครัวใหญ่สุดอบอุ่น ขณะที่แอฟทักษอรและน้องปีใหม่ไปร่วมแจมด้วย พร้อมทั้งแฟนคุณภูผา นั่นก็คือนางเอกสาวคนสวยมิ้นท์ชาลิดา เรียกว่าบรรยากาศอบอุ่นน่ารักมากๆ คุณปู่ไพวงษ์ลงแคปชั่นว่า ซินเจียยู่อี่ ปีใหม่โคโม่ รับแต๊ะเอียเสร็จแล้วไปช็อปที่ป๊อปมาร์ทต่อ เหมือนปีที่แล้วเป๊ะ เรียกว่าท่ามกลางแฟนๆต่างชื่นชมความน่ารัก บางก็บอกว่าคุณปู่น่ารัก ครอบครัวน่ารัก ไม่ลืมหนูปี มีความสุขทุกๆคนนะคะ สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ คุณปู่ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ อายุยืนยาวค่ะ เรียกว่าโมเมนต์ดังกล่าวชวนยิ้มและน่ารักที่สุดเลยล่ะค่ะ หลังจากคุณปู่ไพวงษ์ออกมาเผยโพสต์มอบแต๊ะเอียให้น้องปีใหม่หลานสาวคนสวย และคุณแม่แอฟทักษอรที่ไปร่วมแจมในงานเทศกาลตรุษจีนที่บ้านเตชะณรงค์อีกด้วยล่ะค่ะ เรียกว่าบรรยากาศอบอุ่นน่ารักมากๆค่ะ ส่งต่อความน่ารักมาฝากทุกคนค่ะ